สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ พักเที่ยง พักเที่ยงกินข้าว รายงานตัวมาบอกพี่น้องว่าบ่มีเวลาทำคลิปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าข้อยมาเรียน เรียนอิหยังวะติ เรียนเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ การทำอาหารกับพวกโรงแรมอิหยังประมาณนี้นะ เรียน 3 เดือน เตรียม ammatti เตรียม ammatti ก็หมายความว่า เตรียมสายอาชีพนะคะ ว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะ สิไปเสิร์ฟ หรือสิไปเฮ็ดอาหาร หรือสิไปเป็นเชฟใหญ่ หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี้ไปห้องทางพู้น ห้องคอมพิวเตอร์ บัดทีนี้ครูบอกย้ายห้อง เพราะว่าบ่ได้เรียนคอม ก็เลยพากันย้ายมาทางพี้ นี่แหละค่ะ เข้าไปพักเที่ยงกินข้าวแล้ว ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าที่เงียบไปก็เพราะว่าเรียนเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลา ก็เดี๋ยวจั่งใดมีเวลาแล้วเราจั่งมาคุยเล่นกันเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ รายงานตัวด้วยจ้ะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย